วันนี้นะครับผมสองคนเนี่ยจะไปตะลุยตลาดชื่อดังย่านหลักหกกันนะครับ
มีกล้องด้วยเหรอลูก
ใช่ครับผมตัง พี่ตังนั้น สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับรายการหลักหกวอล์กนะครับซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวมากับเพื่อนอีกหนึ่งคนครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมกันสันโชติครับ
โดยวันนี้นะครับผมสองคนเนี่ยจะไปตะลุยตลาดชื่อดังย่านหลักหกกันนะครับนั่นก็คือตลาดสัมมกรแล้วก็ตลาดวนาวงศ์โดยมี challenge คือ หนึ่งตลาดแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นมารอดูกันว่าผมสองคนเนี่ยจะซื้ออะไรมากินบ้าง ก็ไปเชิญรับชมกันได้เลยครับ ครับผมตอนนี้ผมกับกันก็ถึงหน้าตลาดสัมมกรกันแล้วนะครับผมว่ารีบเข้าก่อนดีกว่า
ครับฝนลงไปแล้วเนี่ย
ฝนลงเม็ด ไปครับตามผมมาเลย เอาเลย
เอาเลย ของใครของกันก่อน
ใช่ ขายยังไงครับว่า
อ่า มีกล้องด้วยเหรอลูก
ใช่ครับผมมาถ่ายงานครับ
มียี่สิบสามสิบบาทลูก
มียี่สิบสามสิบบาท การจัดเลย
เดี๋ยวเลยงั้นผมจัดก่อนนะ เอาเอาไส้ข้าวโพด ยี่สิบครับผม
เสียไปแล้วยี่สิบบาท
เดี๋ยวเวลายี่สิบบาทวันนี้ครับผม ขนมครกลุงแอนป้า
รับคนละครึ่งด้วย
มี คนละครึ่งด้วย
สแกนคนละครึ่งไหมล่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไปเลยครับ วันนี้ทำคอนเทนต์ครับใช้เงินสดเลย
ตอนนี้ก็คือได้ของการไปแล้วยี่สิบบาทขนมครก
เป็น ขนมครกไส้ข้าวโพดยี่สิบบาท
ไหนดูหน่อย เดี๋ยวค่อยไปนั่งกินกันเดี๋ยวต่อไป
แงมแงม
หาของผมก่อนว่าจะกินอะไรพี่ครับขายไงครับ หกลูกสามสิบบาทแล้วก็แปดลูกสี่สิบ
เออว่าอันนี้น่ากิน
หก ก็คือเอาที่สองแล้วกัน แฮมสอง ก็หมึกสอง หมึกหนึ่งทุกวันหนึ่งดีกว่า ตัง พี่ตัง
เอาสองจานเลยนะ
อันนี้อันนี้สามสิบบาทหักกันเก่ายี่สิบบาท เหลือห้าสิบบาท ครับ
เฮ้ยก็เยอะนะ
ซื้อน้ำไหมร้านน้ำร้านน้ำ
เยอะนะ
ได้ครับไป มาต่อที่ร้านที่สามนะครับ กินน้ำหน่อยมีทั้งของข้าวของหวานแล้ว การจัดเลย
อ่า The Love Coffee Cafe งบเราเหลือห้าสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
จัดไป
เมนู สั่งเลยครับลูกพี่
ผมเอาชามะนาวแก้วหนึ่งครับยี่ห้าชามะนาวแก้วหนึ่งใช่ครับ
สั่งอะไรไปครับ
ชามะนาวครับผม
หิวน้ำ
เฮียมันไม่ติด
กินไอติมทอดครับ ตบหวานหน่อย อืม เอา ถ้วยหนึ่งครับ เอาคุกกี้ครีมครับพี่ ขอแบบร้อนๆนะครับพี่ ร้อนๆเลย อะไรนะใส่อะไรนะ
ชาไทย
ไอ้นั่นใส่คาราเมลอะไร
คาราเมล
อ๋อคาราเมล พอหอมปากหอมคอพอ ใส่ครับพี่ เอา yellow ครับ อ๋อ
เยลลี่ ครับ
ครับผมตอนนี้ก็ กำลังรอฝนหยุดครับเดี๋ยวจะไปต่อที่ตลาดนาวง ก็ซื้อของมากินครับ โคตรโคตรอร่อยบอก
ของดีของดีของดีของสัมมกร
ใช่ เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอกินที่นี่ก่อนแล้วรอฝนซาก่อนเดี๋ยวไปดูว่าตลาดวัดนาวงมีอะไรน่ากินกว่านี้ครับผม ตอนนี้ โอ้โหน่าเสียดายนะคุณกันนี่ผมยังไม่อิ่มเลยแต่วันนี้ตลาดวัดนาวงมันไม่เปิดเลยดิฝนมันตก
ครับ ครับผม
แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพตลาดวัดนาวง มาให้ดูนี่ครับ เป็นไงครับโอ้โห ก็น่าเดินน่ากินกันเหมือนตลาดสัมมกรเลย
ครับ
แต่ว่าคืออย่างที่บอกไปในเปิดคลิปครับว่า challenge เราคือสองร้อยบาทตลาดละร้อยเนี่ยแต่ยังเหลือหนึ่งร้อยบาทกับคุณกันอยู่
นี่เหลือร้อยหนึ่ง
เอาไปทำอะไรดีคุณกัน
ผมว่าไหนๆเรามาวัดนาวงศ์แล้วทำบุญหน่อยดีกว่าไหมเป็นการเชิญชวนให้ชุมชนหลักหกเนี่ยมา อ่าสนับสนุนในตัววัดด้วยแล้วก็มาทำบุญกันด้วย
โอเคได้ถือว่าผมก็ไม่ได้ทำบุญนั้นแล้ว
ครับผม ครับผมเหมือนกันครับ
<laughs> ไป ก็วันนี้ผมและกันก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
<clears throat>
ไป
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
ย้อนแสงอื้อเลย